ครับ สวัสดีครับเด้อ ครับ โอ้ วันนี้ต๋ำน้ำพริก วันนี้จะบอกคือได้แก๋งหยังพ่องนี่นะเนาะ วันนี้จะแก๋งผักละผักเสี้ยว แล้วก็ไอ้หน่อ ใส่หน่อหื้อหน้อย ใส่เห็ดหื้อหน้อยนึ่ง วันนี้นะ แก๋งผักละผักเสี้ยวมีแล้ว นี่เนอะ ผักละผักเสี้ยว โอ้ ผักละ นี่ ดอก ป้า บ่าเดี่ยวผักละถูกก่อครับ 5 บาทแน่ ก๋ำบ่าเล็กบ่าเล็กแน่ เอ้า นี่คือ ดอก ผักเสี้ยวแหม เดี๋ยวจะต้องเอานี่ใส่ก่อนเนาะ เอาหน่อหื้อต้มหื้อมันอันนี้ก่อน สุกก่อนเนาะ อันนี้มันร่วน ร่วนเร็วเนาะ เดี๋ยวจะต้มหื้อมันน้ำเดือดอะเด้อ เดี๋ยวผมเอานี่หน่อใส่ก่อนเด้อ เดี๋ยวผมจะบอกเครื่องปรุงมีหยังพ่อง ครับเด้อ บางท่านบางคนก็ถามผมว่า เวลาเยียะกิ๋นเนี่ย บอกใส่หยังพ่องนี่นะเนาะ ผักละผักเสี้ยว เห็ดหนอง อันนี้บ่ได้ว่า ตะเภทบ่ได้ฮ้องเห็ดหนองนะ แต่เห็ดขอนขาวบ้านเฮาเนาะ เห็ดขอนขาวนะ ตะเภทว่าเห็ดหนองนี่นะ แต่ตี้ใส่นี่ แต่จริงมันต้องใส่ห้าแห้งนะเนาะ ใส่ห้าหนัวๆ ใส่ห้าเหม็นๆ เหมาะ อันนี้ผมเอาป๋าตี้จอบได้มาเนี่ย ป๋านิลเนี่ย เผาใส่ เหมาะคือมันได้กลิ่นควันไฟเนาะ มันเหมาะนะ เดี๋ยวจะใส่ แต่แหมกำเนี่ยผมก็จะใส่ห้าน้ำตวยเน่อ เครื่องปรุงมีหยังพ่องเน่อ เอาละ จะบอกคือพริกแห้งเน่อ อันแรกพริกแห้ง หอมบัว หอมเตียมนะ หอมบัว หอมเตียม หอมขาว หอมแดงนะเน่อ ถ้าใผบ่เข้าใจ๋นะ หอมบัวคือหอมจะใดนะเนาะ หอมเตียมคือหยัง หอมเตียมก็คือกระเทียมนี่เนาะ หอมแดงคือหอมหัวแดงนั่นแหละเน่อ นี่ ใส่เกียนะ ใส่เกียหื้อหน้อยนึ่ง ฟั่งใส่เตี้ย เดี๋ยวถ้ามันเก็มล้ำ มันแก้ไขลำบากเนาะ เดี๋ยวห้ามก็จะ นี่ ผงนัว บ้านเฮาผงนัว ผงชูรสนะเนาะ <laughs> ผงโจโลโอะนี่นะ <laughs> บ้านผมฮ้องผงโจโลโอะ นี่ รสดีนะ ถ้ารสเสียบ่ได้เนาะ ต้องรสดีเนาะ <laughs> เออ แล้วใส่เรียบร้อยปั๊บ แต่ผมใส่กะปิหน้อยเน่อ หื้อมันหอมเนาะ ต๋ำได้ตี้ละ เดี๋ยวผมต้มละเน่อ ใส่วันนี้นะ หลังจากนั้นนะกะ เนี่ย จะเอาป๋าตี้ผมเผาแล้วเนี่ย แกะๆ เอากะจิ๊นมันใส่เนาะ แต่เฮาบ่ได้สุดยอดนะ วันนี้จะยอกละ เฮาขยากมาเมินเหมือนกั๋นนะ ตะกี้คลิปทีแรกว่าจะแก๋งกะนอละ เผอิญว่าไปแอ่วเจียงของมาแวะข้างตางบ้านเนี่ยเนาะ อันนี้ผักเสี้ยวเนี่ย โอ้ งามใบงามบอด เราอดสละเนี่ย นี่ไปบ้านมา โอ้ นี่บ่ใจ้อะหยังวะ บ่ใจ้ยอดกฐินนะ นี่นะ ดมผ่อกา <laughs> ถ้ามันมีกลิ่นเนาะ ดมได้เนาะ ผักละแต๊ๆ นะเนาะ หอมซอสอะนะ ต๋ำได้ตี้ละ เดี๋ยวผมหื้ออันนี้ก่อน หื้อหน่อมันล่มก่อน หื้อหน่อมันสุกก่อน เดี๋ยวผมจะเยียะเน่อ วันนี้น่ะ ยอกแก๋งผักละผักเสี้ยวใส่เห็ดหนอง หรือเห็ดขอนขาวนะ เครื่องปรุงบอกแล้ว นี่ ใส่ป๋าเผาเนาะ เดี๋ยวกำๆ จะกิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ วันนี้ได้บอกแล้วว่า เยียะกับกิ๋นบ่าแลงนี่ แก๋งผักละผักเสี้ยว โอ้ ขนาดแก๋งผักละผักเสี้ยวมันหอมนี่นะ เหมาะ วางนี่เน่อ ระวังระมัดระวังหน่อยเน่อ โรคไข้เลือดออกก่ำลังระบาดนะ วันนี้ อสม. เอ๋ย อะหยังเอ๋ย เจ้านี่ ป้อบ้านแม่บ้านในหมู่บ้านมาจ้วยกั๋นแต๊นะ พัฒนา วันพูกนี่ซ้ำมาวันต่อต้านยาเสพติด หรือว่าวันสุนทรภู่ด้วยนะ พูกนี่นะ เนาะ เปิ้นเยียะกั๋นทั่วประเทศนะ เน่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ ป้าเราเจ็บคอ ล้างคอหน่อยก่อนเน่อ <laughs> วันนี้ไอ้เขียวบ่บอกว่ายี่ห้อหยังเน่อ โอ้ย ขนแขนสแตนด์อัพนี่นะเนาะ ภาษาอังกฤษว่าขนแขนสแตนด์อัพ ต๋ามแล้วเนาะ น้ำเดี๋ยวจะบุญด้วย รอถ้าจะสุกเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ใส่ เหมาะ เดี๋ยวจี่พริกแห้งกับเนี่ยนะเนาะ แอนมันเหมาะดีเนาะ ของกิ๋นกำเมียงๆ เนี่ย มาดูสุดยอดละเน่อ แต่ตี้ผมบอกว่าถ้าบ่ได้กิ๋นนะ โอ้ บ่แลงเนี่ยนะ มันเหมาะ มันหนัว แต่โอ้ เห็ดนี่เฮาบ่ต้องละ บ่ซอยละ เป๋นอันใหญ่ๆ อะ ดูต่างกัด ดูต่างตื้นดิเนาะ เอา เดี๋ยวผม จะใส่น้ำพริกละ บ่าเดี่ยวนี้หน่อถ้าจะสุกละ หน่อมันหน่อหวานเนาะ เอ้า เอามาอี้ก่อนเน่อ เดี๋ยวรอ บ่ลำบ่ลำเน่อ ถ้าจะใดก็ถามแล้วเน่อ ใส่เครื่องปรุงอย่างบ่ลำก็บอกหื้อแล้วเน่อ นะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเน่อ ตี้ต๋ามหลามตวยกั๋นเนาะ ไปตี้ตางใดตี้ใดม่วนมีงาน อันตี้ใดใผบ่เกยฮู้บ่เกยหัน ก็ปามาหื้อมาฮู้มาหันเนาะ กดไลก์กดแชร์กดติดต๋ามได้เน่อ จะไปกดด่าก็แล้วกั๋นนะครับ อินดูมันพ่องเนาะ อินดูมันเต๊อะ <laughs> ครับ สวัสดีครับเน่อ โชคดีมีชัยเน่อ วันตี้ 1 ก็ถูกเลขถูกหวย วันตี้ 1 คือวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาตินะ ดู วันตี้ 26 นี่ก็วันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติด หันก่อ ปัดโต้ เลขจะออกอย่างเนาะ <laughs> โอ้โห อู้เล่นได้ด่า ไม่ว่าแต่เน่อ เอา มาอี้ก่อนนะครับ สวัสดีกำเน่อ เอา ไปก่อนละเน่อ เดี๋ยวแก๋งอันนี้ก่อนเน่อ นะ แก๋งผักแก๋งไม้ก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับ